EFM on TV. ชัวร์หรือไม่ ใช่หรือมั่ว ไม่จริงครับ
ไม่ใช่แน่นอนครับ
แน่นอนอยู่แล้วครับ
คอนเสิร์ตนี้รอดูอะไรเป็นพิเศษก็ต้องรอดูณเดชน์ยาย่าสิคะไม่มีใครเหมาะต่อกันและกันเท่านี้ละค่ะปอเคยอยู่กับณเดชน์กับยาย่าเวลาเขาอยู่ด้วยกันมันเลอค่ามันเหมือนเราอยู่ในสวรรค์และเห็นนางฟ้า เทวดาพูดคุยหยอกล้อกันอะและถ้าถามว่ารอดูอะไรหรือว่าเชียร์ใครอีกในคอนเสิร์ตนี้มาริโอค่ะ แม่ฝากเชียร์คอนเสิร์ตตัวเองแม่ยังไม่ดูเลย พออันนี้แม่บอกว่าจองให้หน่อยแม่รักมาริโอจากใจ และสำหรับคนที่ยังไม่ไปซื้อบัตรคุณจะเป็นเหมือนดิฉัน ดิฉันไหวตัวอีกที ตอนบัตรที่ใกล้ๆมันหมดแล้วสะเทือนใจมาก ก่อนที่คุณจะไม่ได้ดูรีบไปซื้อบัตร เพราะว่าไม่มีทางที่จะเห็นห้าพระเอกมารวมตัวกันขนาดนี้แล้ว รักใครเชียร์ใครทุกคนรวมตัวกัน happy
ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับกับ EFM on TV ครับ
ค่ะอ่ะเบรกสุดท้ายนะคะต้องเป็นข่าวน่ารักน่ารักหน่อยนะคะส่งท้ายค่ะต้องเรียกเต็มปากเลยว่าสำหรับเด็กคนนี้นะคะเป็นลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆนะคะลูกสาวของพิธีกรหนุ่มลูกสี่อย่างพี่บ๊อบณัฐธีนั่นเอง
ครับผม ไม่น่าเชื่อว่าลูกสี่เนาะนั่นมันคนหรือกระต่ายเนี่ย
คนค่ะพี่อ่านน้อง confirm
ขยันจริงๆเลยแป๊บเดียว4แล้วนะจ๊ะแต่ว่ายังคงหล่อเป๊ะอยู่นะฮะเป็นพิธีกรก็โดดเด่นเป็นคุณพ่อก็เก่งด้วยนะครับแล้วก็ขยันมากทีเดียวแต่เขาบอกว่าขยันเนี่ยเพราะอะไรรู้ป่ะ
ยังไงคะ
เพราะว่าเอาเงินไปจ่ายค่าเทอมให้น้องณัชชาปีเท่าไหร่ให้ทาย
ทำไมอ่ะ ปีเท่าไหร่หรอก็เป็นหลักหมื่นปะ
เป็นล้านจ้ะขอโทษ
เป็นล้าน
ถูกต้องค่าเราเรียนเดี๋ยวนี้มหาศาลนะจ๊ะเพราะฉะนั้นน้องคิดจะมีสามีจะมีลูกนะน้องต้องคิดดีๆนะคะนะฮะ
น้องคงอีกนานเลยล่ะค่ะ
แต่ว่านี่แหละน้องณัชชาก็เก่งเลิศมากนะครับพูดได้หลายภาษานะครับน้องณัชชาลูกพี่บ๊อบเนี่ยงานแน่นไปหมดทั้งงานพิธีกรงานโฆษณาเฮ้ยแบ่งเวลายังไงเหรอเรื่องเรียนกับเรื่องงานของลูกเวลาก็มีคนบอกว่าคุณพ่อบ๊อบขาคุณพ่อเห็นแก่เงินไปไหมคะให้ลูกทำงานหนักเกินไปอะเปล่าอะ
ทุกสิ่ง เฮ้ยข้อหานี้แรงนะหาว่าพ่อมาเห็นแก่เงิน
นั่นน่ะสิไม่ผมว่าเขาแซวเฉยๆแหละมาดูว่าคุณบ๊อบจะตอบว่าไงนะครับ
ค่ะ
เนื่องจากเรียนนานาชาตินะครับเนื่องจากเรียนนานาชาติก็จะใช้งบประมาณปีหนึ่งก็ บวกลบนะฮะบวกลบอยู่ที่ประมาณล้านหนึ่ง ตอนนี้เขาเข้าป.1 เกรด1ต้องเรียนถึงเกรด12เอาคูณไป <laughs> นี่คือคนเดียวพอดีมีลูกเยอะไปหน่อย4คน ก็ประมาณคูณ4เข้าไปประมาณเกือบ50 ล้านก็ต้องค่อยๆหาค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆเอาง่ายๆคือ 100% ก็เก็บไว้การศึกษาสัก60นะฮะ40เอาไว้ใช้จ่ายกันจริงๆแล้วเนี่ยน้องณัชชาทำงานหาเงินจริงครับและได้เงินจริงด้วย เสียภาษีด้วยนะน้องณัชชาเนี่ยปีนี้เสียภาษีด้วยนะ แต่ที่สำคัญคือคุณแม่ณัชชาเนี่ยบอกว่านี่สมบัติลูกห้ามแตะ แล้วพ่อต้องหาเงินให้ลูกสิตอนนี้ก็กลายเป็นว่าพ่อต้องหาเงินเลี้ยงทุกคนน้องผลงานเยอะมากเลยนะหน้าจอทุกวันเนี่ยคือ Asia Connect น้องณัชชามาเจอทุกวันก็มาดูป่านณัชชานะคะจนกระทั่งตอนนี้ทุกคนก็ดูป่านณัชชานะคะหวยกินทุกวันที่1กับ15อะไรเงี้ย แล้วก็มีแบบว่าเดี๋ยวพอฟุตบอลแพ้คาบ้านดูป่านณัชชาคาบ้านอะไรเงี้ยมันก็สนุกสนานคืออันนี้ณัชชาเขาด้วยความชื่นชอบแล้วก็มีรายการ Living in Shape แล้วก็มีรายการอีก2รายการที่กำลังรอทำอยู่นะครับของณัชชานะครับแล้วก็ ของณัชชาก็จะมีเป็นพรีเซนเตอร์รายการประจำเขาก็5วันแล้วคนเห็นทุกวันทุกวันจนกระทั่งเดี๋ยวนี้เดินไปไหนมาไหนเฮ้ยพ่อน้องณัชชาไม่เรียกพี่บ๊อบแล้วนะพ่อน้องณัชชาพ่อน้องณัชชาใช่ครับพ่อน้องณัชชารู้สึกภูมิใจมากเลยทีเดียวนี่แหละถึงบอกว่า งานเขาเนี่ยงานนิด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 เท่านั้นเองจะไม่รบกวนเวลาเรียนจะไม่รบกวนเวลาเล่นของเขาซึ่ง ถ้าช่วงไหนที่แบบว่ามีงานหนักเนี่ยคุณแม่เขาจะนี่เลยแบ่งเวลา งานนี้ไม่รับละพอละเดือนนี้พอละสำหรับลูกแค่นี้แล้วก็เวลาเนี้ยต้องพาลูกไปเที่ยวนะเราจะบริหารเวลากัน
อ่ะก็บริหารจัดการกันตามสมควรนะจ๊ะเพราะว่ามันก็เป็นช่วงเวลาที่เขาก็ต้องเก็บเงินเก็บทองพอสมควรเหมือนกัน
ถูกต้องค่ะ
นะครับแต่ก็ไม่ได้มากเกินไปจนเสียการเรียนแน่นอนนะคะไม่ได้ใช้แรงงานเด็กค่ะยืนยันนะคะอ่ะ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ครับถ้าหากว่าจำได้นะครับเราเชิญชวนให้ร่วมสนุกกันสำหรับการชิงโชคนะครับเอาเสื้อไปสำหรับเสื้อยังว่างในเวอร์ชันภาษาจีนนะครับเราได้ผู้โชคดีแล้วนะครับก็ไปติดตามกันได้นะครับในแฟนเพจของ
ยังว่าง
EFM on TV และพรุ่งนี้กลับมาเจอกันได้ใหม่นะครับจันทร์ถึงศุกร์ทุ่มตรงสดๆกันแบบนี้
ค่ะ
EFM on TV กับ GMM Channel วันนี้อันกับน้องแนน
เราสองคนลาไปก่อน
บ๊ายบายแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ